ในช่วงเริ่มต้นผมขอเชิญบาทหลวงทัศมกิจประยูรนะครับ รองผู้อำนวยการ และก็ประธานกลุ่มงานจิตตาภิบาลอัครสังฆมณฑลกรุงเทพนะครับ ภาวนาเปิดการประชุมนะครับ เปิดการสัมมนาในวันนี้ และกล่าวรายงานต่อพระคุณเจ้าพระคาร์ดินัลในลำดับต่อไปนะครับ เชิญครับ
เดชะพระนามพระบิดาและพระบุตรและพระจิต พระเจ้าสถิตกับท่าน บทอ่านจากพระวรสารตามคำบอกเล่าของนักบุญมัทธิว ถวายพระเกียรติแด่พระองค์พระเจ้าค่ะ เวลานั้น พระเยซูเจ้าเสด็จเข้ามาใกล้ ตรัสแก่เขาเหล่านั้นว่า พระเจ้าทรงมอบอำนาจอาญาสิทธิ์ทั้งหมดในสวรรค์และบนแผ่นดินให้แก่เรา ดังนั้นท่านทั้งหลายจงไปสั่งสอนนานาชาติให้มาเป็นศิษย์ของเรา ทำพิธีล้างบาปให้เขา เดชะพระนามพระบิดาพระบุตรและพระจิต จงสอนเขาให้ปฏิบัติตามคำสั่งทุกข้อที่เราให้แก่ท่าน แล้วจงรู้เถิดว่า เราอยู่กับท่านทุกวันตลอดไปตราบสิ้นพิภพ พระวาจาของพระเจ้า ให้เราเงียบสักครู่หนึ่งเพื่อรำพึงพระวาจาในตอนนี้ในด้านของพันธกิจของการประกาศข่าวดีและงานสอนคำสอน เรียนพระคุณเจ้าพระคาร์ดินัลฟรังซิสเซเวียเกียงศักดิ์โกวิทวานิช คณะสงฆ์นักบวชชายหญิงคุณครูทุกท่าน และผู้ร่วมสัมมนาในครั้งนี้ ด้วยสถานการณ์โควิด ที่แพร่ระบาดอย่างหนัก ทำให้เด็กนักเรียนของเราและเยาวชนไม่สามารถที่จะไปโรงเรียนและไม่มีโอกาสได้มาเรียนคำสอนโดยปกติ หลายโรงเรียนหลายวัด จึงมีการจัดการสอนคำสอนและการจัดค่ายคำสอนออนไลน์ ให้กับเด็กๆของเรา ในช่วงเวลาที่สถานการณ์ดีขึ้น เราก็ใช้แบบ onsite และสลับกับออนไลน์ ทั้งสองระบบนั้นควบคู่ไปด้วยกัน จากเหตุการณ์ที่ดูเหมือนจะเลวร้าย จึงเกิดแรงกระตุ้น พัฒนาศักยภาพของคุณครู ในการใช้นวัตกรรม และเทคโนโลยีดิจิตอลในการสอนคำสอน ถ้าหากเราลองมองอย่างย้อนกลับไป ประมาณ 2-3 ปีที่ผ่านมา ก่อนที่โควิดจะระบาด ถ้าพูดถึงในการใช้นวัตกรรมหรือเทคโนโลยีดิจิตอลในการสอนคำสอนไม่ว่าจะเป็น iPad คอมพิวเตอร์ แพลตฟอร์มต่างๆ โปรแกรมที่ช่วยในการสอนการเรียนการสอน คุณครูผู้มีอายุนิดหน่อย ก็จะบอกว่ามันเป็นเรื่องของเด็กวัยรุ่น คุณครูไม่ไหวที่จะเรียนรู้แล้ว คุณครูบางท่านก็บอกว่าฉันแก่เกินไปแล้ว แต่ตอนนี้ คุณครูใช้สิ่งเหล่านี้ดูเหมือนที่มันเป็นไปไม่ได้ กลับเป็นไปได้ บางท่านอาจจะบอกพ่อว่า ฉันก็แค่สอนอย่างเดียว มีครูไอทีที่จะคอยช่วยเหลือดูแลอยู่ตลอดเวลา แต่คุณครูก็ได้ใช้สื่อดิจิตอลในการสอนเช่นกัน สิ่งเหล่านี้ดูเหมือนว่ามันไม่ใช่เรื่องแปลกใหม่อีกต่อไป แต่ทว่ามันกลายเป็นปัจจัยหนึ่ง ที่สำคัญในระบบการเรียนการสอนของเราไปแล้ว จากสถานการณ์ที่เปลี่ยนไปนี้ ก่อให้เกิดความท้าทาย ของการสอนคำสอนในยุคดิจิตอล ที่หันมาใช้เทคโนโลยีเพื่อการประกาศข่าวดีและการสอนคำสอนให้กับเด็ก และเยาวชนในยุคปัจจุบัน ซึ่งเราอาจจะเรียกพวกเขาว่า มนุษย์เผ่าพันธุ์ดิจิตอล ที่เกิดและเติบโตมากับโลกดิจิตอล แผนกคำสอนและแผนกจิตภิบาลของอัครสังฆมณฑลกรุงเทพ ได้ตระหนักถึงความสำคัญ ของการสอนคำสอนในยุคดิจิตอล จึงได้จัดงานสัมมนาครูคำสอน และคุณครูคาทอลิก เพื่อให้ความรู้ในหัวข้อ คำสอนกับวัฒนธรรมดิจิตอล ตามคู่มือแนะแนวการสอนคำสอนปี 2020 เพื่อให้คุณครูได้ตระหนักถึงลักษณะทั่วไปของดิจิตอล ที่มีอิทธิพลต่อการเปลี่ยนแปลง ทั้งในระบบวัฒนธรรม สังคม แนวคิด และจิตวิทยา ซึ่งกลายเป็นวัฒนธรรมใหม่ ให้คุณครูได้รับรู้ถึงประโยชน์และด้านมืดของดิจิตอล เพื่อจะได้ใช้เทคโนโลยีดิจิตอลนั้นในการประกาศข่าวดี และการสอนคำสอนได้อย่างมีประสิทธิภาพ ความรวดเร็วฉับไวในยุคดิจิตอลนั้น อาจนำมาสู่ข้อด้อย ในประสิทธิภาพด้านการรับรู้และจดจำ ขาดความละเอียดรอบคอบ ในมุมมองกว้าง ภาพรวม เชิงลึกของสถานการณ์ คู่มือแนะแนวการสอนคำสอนเล่มนี้ จึงได้เตือนว่า งานอภิบาลการสอนคำสอนมิใช่เป็นเพียงปรับเปลี่ยนไปตามกระแสความเป็นดิจิตอล แต่ต้องมีความเข้าใจลึกซึ้ง ถึงพลังและอิทธิพลของสื่อดิจิตอล สามารถใช้สมรรถนะของนวัตกรรมดิจิตอล ในด้านบวกอย่างเต็มที่ และที่สำคัญ ต้องตระหนักว่าการสอนคำสอน มิอาจดำเนินไปเป็นเพียง แค่การใช้อุปกรณ์เครื่องมือดิจิตอลประกอบการสอนเพียงเท่านั้น แต่ต้องใช้เครื่องมือนำไปสู่การเปิดพื้นที่และประสบการณ์แห่งความเชื่อ ดังนั้นเพื่อให้คุณครูเข้าใจเรื่องของสื่อดิจิตอล ทั้งในเชิงลึกและเชิงกว้าง ทางคณะผู้จัดงานครั้งนี้จึงได้เรียนเชิญ ดร.สิกขเลศ ผู้เชี่ยวชาญเรื่องสื่อดิจิตอล และเคยทำงานด้านสื่อมวลชนคาทอลิก นอกจากนั้น เราได้เชิญคุณพ่อเปโตรสมภพเรืองวุฒิชนะพืช และศูนย์คำสอนของอัครสังฆมณฑลกรุงเทพ มานำเสนอ เกี่ยวกับเรื่องสื่อคำสอน และงานที่พวกเราได้ทำ ซึ่งอาจจะเป็นแนวทาง หรือจุดประกายให้คุณครูได้นำไปใช้ในการสอนคำสอนที่โรงเรียนหรือที่วัด ทั้งในแบบออนไลน์และออนไซต์ได้ จึงหวังเป็นอย่างยิ่งว่า คุณครูทุกท่าน ผู้ร่วมสัมมนาทุกคน จะได้รับประโยชน์จากงานสัมมนาในครั้งนี้
ครับขอบคุณคุณพ่อทัศมะนะครับในช่วงเริ่มต้นนี้นะครับ